เผยเหตุผลอีจองซอกไว้ผมยาว หลังจากปลดประจำการทหารอีจงซอกก็ได้โพสต์รูปภาพทักทายแฟนๆ ด้วยทรงผมที่ยาวประบ่าในอินสตาแกรมทำให้แฟนๆ หลายคนสงสัยว่าทำไมอีจงซอกถึงไว้ผมยาว Blue Sky บันเทิงจึงไปขุดแคะหาสาเหตุที่อาจจะเป็นไปได้อีจงซอกไว้ผมยาวเพื่อการแสดงภาพยนตร์ The Witch Part 2 ซึ่งได้เซ็นสัญญาไว้ก่อนที่จะไปรับใช้ชาตินั่นเอง โดยในการแสดงครั้งนี้เขาจะได้แสดงในฐานะนักแสดงรับเชิญเท่านั้นไม่ได้เป็นตัวหลัก ถึงแม้อีจงซอกจะไว้ผมยาว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของแฟนๆน้อยลงไปเลย ทันทีที่อินสตาแกรมมีความเคลื่อนไหวหลังปลดประจำการทหาร แฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดถึงกันอย่างล้นหลาม จบการรายงาน